สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนแล้วก็กราบขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ส่งของขวัญกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปหน่อยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ตามสัญญาจ้ามื้อนี้พามาเที่ยวกองถ่ายสำหรับ FC ที่ถามเข้ามาหลายคุณหน่อยบ่เล่นละครแล้วบ่คุณหน่อยไปอยู่อินเดียแล้วบ่บ่จ้ามามื้อนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าหน่อยยังรับจ้างแสดงอยู่คือเก่ามีละครให้เบิ่งตลอดจ้าพี่น้องจ้ามาเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศกองถ่ายนิดๆหน่อยๆเด้อจ้าพี่น้องบ่สามารถให้เบิ่งหลายได้จ้าเนาะจ้าโอเคเด้อจ้าไปเบิ่งกัน ตอนนี้หน่อยก็อยู่ในห้องแต่งโตจ้าพี่น้องให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะจ้า แอบดูคนสวยสวยทั้งช่างสวยทั้งนักแสดงเห็นบ่จ้าสวัสดีค่ะ เอ้ย เห็นว่าจ้ามวนเด้อจ้าอยู่กองถ่ายสะอายอะผู้ใดอะ
ยุคไก่ละคดีแล้วชิได้ตัวหน่อย
ยุค เอ้ย มาจ้ะฉันจะพาเข้าไปในกองวันนี้ จริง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 โอ้ยตอนนี้เราอยู่ไหนนะลูก
แม่
นครนายกแม่นบอ
ไม่ใช่นครนายกค่ะ
ที่ไหน
ไอ้คลองสิบเอียงอะ
เออ อะไรสักอย่าง <laughs> จำว่าได้จ้ะพี่น้อยจ้ะโอเคจ้ะแดดดีเด้อจ้า แดดดีอบอุ่นมาก ไม่ต้องกลัวนะคะ ฝั่งหิมะก็มาดูคลิปฝั่งนี้ที่มีแดดจะได้อุ่นๆนะจ๊ะฝั่งนี้มีแดดก็จะดูฝั่งหิมะ จะได้อุ่นๆ เย็นๆ <laughs> เราจะแลกเปลี่ยนกัน โอเคจ้ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องผ้าบาลายไหมอย่างเดียว
เรื่องนี้เป็นแม่จ้ะเฒ่าแล้วเพิ่นก็เลยให้เป็นแม่
ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องผ้าบาลายไหม้อย่างเดียว
หรือจะขยายกว่านั้นก็ได้ไม่ใช่แค่เพราะเรื่องผ้าบาลายที่นายทำไหมอย่างเดียว
แสบตามุมตากับบ่ขึ้นพี่น้องจ้ะ
ไม่ใช่แค่เพราะเรื่องผ้าบาลายที่นายทำไหม้อย่างเดียว
ขึ้นฮอดบ้านบ่
ตอนนี้แกคิดถึงลูก
ตอนนี้เนี่ยน้าสีดาคิดถึงลูกคิดถึงอ้น
ลูกชายแก
ลูกชายแก
รู้จักนะอ้นรู้จักนะมันโต
อ้นไปทำงานที่กรุงเทพไม่ได้กลับบ้านมาตั้งหลายเดือนแล้ว
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ว้าจ้ะ
คนในกันคนเดียว เดี๋ยวมดแดงจะไปจัดการในกันอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมดแดง มดแดงเดี๋ยว ขอไปนั่งเงียบๆคนเดียวนะลูก
ทางขวมล้างนี่มะ
ไอ้
มาทางพี่มาทางพี่
แต่ว่าไอ้ วันก่อนหน้านี้ก็ไปงานเลี้ยงจัดเต็มหน่อยเหมือนใส่ผ้าพันคอไอ้นี่ก็ โอเค พอเดี๋ยวตัดไปทีก็ปั๊บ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 แล้ว โอเคจังหวะมันเป็นอย่างนี้
ให้กันนะ
โอเค แล้วถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงหันมองใช่ไหมพี่อ่ะเขามาโชว์โชว์โชว์
เหลืองดอก
เขาแบบ
เอาให้เขาได้ใจก่อน
พอได้ใจ
ได้ใจ
ใกล้ๆดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไร
เอ้าก็เล่นมายากลไง มันน่าจะได้อยู่ละ เนี่ยน่าจะซื้อผ้านี้อยู่เนี่ยหน้าพี่
มอดมอด มอด มอดเสร็จแล้วเอาพุ่มมาให้ได้
สวยอ่ะ สวยเลยอ่ะ ไม่ต้องโทรแล้วมดแดงเลยลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เริ่ม 17
เอามาค่ะเด็กๆ เอาฝากละครหน่อยค่ะ
ฝากติดตามละคร มนต์รักกันตรึมวันที่ 17 ทุกวันศุกร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
เย้ ขอบคุณค่ะ